เผยสาเหตุเมฆ วินัย ไกรบุตรเสียชีวิตขอแสดงความเสียใจ วงการบันเทิงเศร้าหลังอดีตพระเอกดัง เมฆ วินัย ไกรบุตรได้จากไปอย่างสงบ เมื่อค่ำคืนของวันที่ 20 มีนาคม เวลา 23:49 น.ที่ผ่านมา จากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุด ซึ่งตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเมฆ วินัยอดทนและเข้มแข็งมาก เพราะได้กำลังใจดีมาตลอดการรักษาตัวจากครอบครัว ทั้งภรรยาและลูกๆทั้ง 3 ที่คอยเฝ้ากันดูแลและให้กำลังใจกันตลอด ทางสยามนิวขอแสดงความเสียใจกับภรรยาและครอบครัวไกรบุตรด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ